สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Diaodai Games เพิ่งไป วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ประสบการณ์ร้านไอศกรีมนะคะ วันนี้นะคะเราก็มี แขกรับเชิญคนใหม่มานะคะ นั่นก็คือพี่อะไรทุกคน
ไอ อะไรอุ่น
ไอ
พี่ไออุ่นนะคะ ก็ให้พี่ไออุ่นแนะนำตัวเลยแล้วกันนะ หาลืมเลย
เฮ้ย
เอาไอ้อุ่นแนะนำตัวยัง
เอ้า สวัสดีฮะผมชื่อไออุ่นนะฮะ เป็นสมาชิกใหม่
วันที่หนึ่ง
ช่องอะไรไม่รู้
<laughs> ไป
แล้วไออุ่นอ่ะ
เริ่ม เอ้า อ๋อไออุ่นยังอยู่ ไออุ่นยังอยู่เขายังเห็นไออุ่นอยู่เลย นี่ไงอยู่นี่
ไอ้อุ่นหัวแดงอ่ะ
<laughs> ครั้งนี้
พวกเองทำหน้าที่ตักไอติมตั้งแต่เดี๋ยวเราแคชเชียร์เอง
ไออุ่นตัวลอย
แต่แป๊บนึงนะ เน็ตหาย
เขาไม่ได้ยินเสียงไออุ่นเลยอะ
ไออุ่นเสียงเบา
ฮัลโหล
ได้ยินไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
อุ้ย
ไทเกอร์อันนี้ไทเกอร์
เสียงใครไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยเพราะว่า วิไทเกอร์แบมเลยดัมปะดัม
สวัสดีจ้า
ไทเกอร์เวอร์2
ไทเกอร์แบบ skibidi dop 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 yes yes
ไออุ่นลอย ไออุ่นยังลอยอยู่เลย
ต้องการอะไรวะ
ไออุ่นมาหาเพื่อนที่
สตรอเบอรี่แก่ เอาไอติมสตรอเบอรี่แก่
ไออุ่นนะ ไออุ่นนะ
ลอยอยู่ ต้องเอาโคนก่อนชิดกล้วย กล้วย <laughs> นี่ ไอศกรีมช็อกโกแลตซีดา
ช้ามากทุกคนช้ามาก ช้า
แล้วคุณจะมาบังทำไมคุณจุจเรต
จะไปหาไออุ่นก่อนไออุ่นเขาอยู่
ช้ามาก ไม่อยู่ตอนนี้รอ
เอ็งลอยแล้วเนี่ยไออุ่น
อุ้ย <laughs> ตอนนี้ไออุ่นยัง
อะไรอ่ะ
ตัวลอยอยู่เลยครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนตุ๊กตู้
จะ
ถ้าเราจะหลบภัย
บอกว่าเวลาที่เขาเล่น
ถ้าเราจะหลบภัยเรามาห้องนี้เอ้ยถ้าเราจะหลบภัยเรามาห้องนี้ และก็
ห้องตู้เย็นเหรอ
ที่คุ้นเคย วาย
เราจะบอกว่าเวลาที่เราเล่นเกมกะดึกกับจุเจ็ดจุเจ็ดมันจะไม่ค่อยทำอะไรแล้วก็จะปล่อยหน้าที่ให้เราทำเอง
จริง
ไออุ่นค้าง Oh my god
คุณอมยิ้มค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้ไออุ่นค้างค่ะ
ไอติมจัง
เนี่ยแล้วพอทำก็จะมาแย่
อีกแล้วไอติมจังอีกแล้ว
สตรอเบอรี่เชอร์เบตเอเอซี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตจังช็อกโกแลต
เย้ ไออุ่นมาแล้ว
ไออุ่นอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ กระโดดอยู่
ทุกคนคะเราไปหาไออุ่นกันค่ะ ไออุ่นก็หายค้างแล้วนะคะตอนนี้
ทำไมไออุ่นกระโดดค้างอ่ะ
<laughs>
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ปาไปนู่นไปนู่น อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ไปไหนอยู่นี่
ไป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 
อึ๊บเจจูเจเนี่ยจูเจล่างสองจูเจเวอร์สองคนเนี้ย
อันนี้
ไอ
คือเป็ดล้างสอง
<laughs>
อุ้ยสวัสดีจ้าป้าสวัสดีจ้าสวัสดี เฮ้ยไหนลูกค้าอยู่ไหน
แต่เราขอเป็นแคชเชียร์นะเราขอเป็นแคชเชียร์ใครจะตักไอติมอะไรบอกแล้วด้วย
จูเจไปสำรวจนอกโลก เอ้ยไม่ใช่จูเจเดี๋ยวไออุ่น อุ้ยมีบ้านเยอะมากเลยเข้าไปได้ไหมเนี่ย นะแต่ว่าน่ากลัวไม่อยากไปอ่ะ
มา
ไปเดี๋ยวไปด้วย
เธอ
มันเป็นเดินไปไม่ได้
ไออุ่น
ปล่อยแบ่งปันไว้คนเดียวอีกโอ้โห
ร้านเราก็ดูแบบ
ใจร้าย
สงบสุขเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
เราจะไม่ทำหน้าที่อะไรเลยนะคะ
ใช่
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยสวัสดีจ้าลูกค้า โอ้โหมีปืนบีบีกันด้วยมาอย่ามาแย่งนะ
<laughs> หยิบกลวยก่อนเลย
เอาอะไรจ้า
ให้ช็อกโกแลตลูกค้าดิ
ช็อกโกแลตใครอ่ะ
ช็อกโกแลตจัง
ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตค่ะบีบมา
สีขาวพี่ยงวานิลาพี่ยง
ช็อกโกแลตเป็นจังนะคะ
แกเอากลวยให้ลูกค้าทำไมอ๋อ
<coughs>
ไหนเรียกลูกค้ากันไหม
อุ๊ยอะไรเนี่ยต้องล้างจานอีกโอ้ไม่อยากทำเลย
มาเดี๋ยวล้างจาน มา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 เด็ดโก้
ไม่อยากล้างจานเลยคอกอเวอร์
ล้างจานค่ะล้างจาน
ตอนนี้ก็คือล้าง
ล้างเร็วมัม
ต่อไปทำอะไรต่อ
จานเสร็จแล้วนะคะก็คือเราก็ไปทำหน้าที่ที่เดิมอีกโอ้
ไหนอุ้ยค่ะ
งานโคตรเยอะบอสใหญ่ไม่รู้จะสั่งอะไรนักหนานะคะ
ใครวะน่ะ
แดงตื่น
ไหนไม่เห็นได้ยินเสียง
เรา ได้พรุ่งเราได้วันจันทร์ใช่ไหม
ได้วันจันทร์อะไรอ่ะ
อุ๊ยไม่ฟังเลยกัน
ห้องแช่แข็งอยู่ไหนวะ
ห้องแช่แข็ง
เฮ้ย เอ้ย
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนผูกคอตายด้วยค่ะอันนี้ก็คือเชฟนะคะเชฟ
ไปก่อนเลย
อะไรอ่ะ
ผูกคอตาย
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน ทุกคนเลือดอะไรไอศกรีม
คุณเป็นคนต่อไปเราไม่ใช่คนเราเป็นผี
เฮ้ย อะไรเนี่ย
บอกว่า
แล้วใครเอาช้อนไปปักหน้ามนุษย์
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนฟังก่อนเดี๋ยวมันบอกว่าคุณเป็นคนต่อไปแต่ว่า
อ้าว
เราไม่ใช่คน
อันนี้ของ
คุณจะกรีดร้องกรีดร้องแล้ว กรีดร้องแล้ว มันบอกเราจะกรีดร้อง อ้าย
เราต้องไปตั้งค่ากล้องอะไรอีกเนี่ย
นายลูกค้า
อ๋อกล้อง
ก็เขาวางไว้
หน้า วางต้องวางกล้อง
เอากล้องมา
เอาไปเอากล่องก่อนนี่หว่าโอ้ย
รู้สึกกลัวๆจังเลยใครก็ได้มากับเราหน่อย
crazy
ไออุ่นอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
โอเคเดี๋ยวเราไปกับเอง
ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
โอ้โห เราไปกับเองเดี๋ยวเราไปกับเอง เปิดไฟฉายด้วย
เปิดไฟฉาย
แล้วก็บลู
ไปไปไปเข้าร้านเข้าร้าน
เราติดอ่ะ
เฮ้ยถ้าลูกค้ามานะเอาปืน
อันนี้คือ EP พิเศษนะคะ
เออดีจ้าลูกค้า มาจากไหน
วันนี้มาเล่นครบแก๊งเลย
นี่อันนี้เป็นไอไทเกอร์อันนี้คือไอคุณเวอร์สองไอคุณเวอร์สอง
คุณเวอร์ผู้หญิง
ไอคุณเวอร์สอง
อุ้ยคลิปนี้จูเจ็ดพูดไม่พูดมากนะเนี่ย
ก็พวกเองอ่ะ
โอเค
<laughs>
สตรอเบอรี่ใครตักเอเอใครตักเอเอใครตักเอเอ
เชอร์เบตเชอร์เบต
ตักเอง
เชอร์เบต
ตักเอง
มารุ
อย่ามาแย่ง
ข้างใน
ตกเอง
ไม่ได้ยินเสียงใครก็ต้อง sorry นะทุกคนเพราะว่า กล้อง
โอ้ยไปหน้าตั้งของ
ลูกค้าหายไปในพริบตานะคะตอนนี้โทร
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
บอสใหญ่ที่โทรมานะคะ
เชื่อใครโทรมาอีก โทรเลย
กดไปดิ
ก็อย่ามาบังกันดิ
ไอ้หุ่นรับดิ
อายะ สวัสดีนี่คือใคร
โอเคสวัสดีนี่คือใครจ๊ะ
ฉันคือซิกมาบอย
ใครหรอ
คนค่ะ
ทำไมแกหนีหรอวันฉันมาหาคุณแล้ว
ใครมาหาเรา
มหาลัยอ่ะ
ไหนใครมาส่งใครมาหาเรา
คือไม่ได้ยินเสียงไออุ่นเลยอ่ะ
โอ้ย
บอกไอ้อุ่น
ฮัลโหล
คุณควรสมัครไลน์นะจูเจดมันลำบาก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใครมาส่งไลน์ก็ปกตินี่
นี่อะไรวะ ฉันควรเช็คกล้องเผื่อไว้นะ ไปเช็คกล้อง
ไปเช็คกล้องกันดีกว่าปะ
กล้อง
ไออุ่นแบ่งปันเจมาเช็คกล้อง อ่ะก็จะมีสควิบิดี้โผล่มา
เฮ้ยอย่าบังกันดี
อุ้ย
เอาไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะ
อย่ามีอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้จุดเนี้ยฉันไม่อยากมอง
อ้าว พ่อค้าขายไอติมมาหาเราด้วย แขกผู้รับเชิญ
อุ้ยรถ
อะไรน่ะ
รถ
รถอีแตน
<laughs>
แต๋นแต๋นแต๋นรถอีแต๋นวิ่งไปวิ่งมา แต๋นแต๋นแต๋นรถอีแต๋นวิ่งไปวิ่งมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เขาอยู่ตรงนั้น
รถบัส
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆเขาก็ไปยืนเองอะเราไม่รู้ เฮ้ยมีคนมา
ตูเจ็ด V2 มาอีกแล้ว
อ้าวสวัสดีจ้า รับอะไร เฮ้ยไป
เออ สมอง
ไปรับด้วยกัน
เลอะเลือนแล้วเนี่ย
ไปรับด้วยกันทั้งหมดเนี่ย ไปไป
ไปทุกคนไป ใครไม่ไปเป็นใครไม่ไปอด ใครไม่ไปอดไปคอนเสิร์ตบัส
ไม่ได้ไปอยู่แล้ว
ว้าย ตายแล้วน้องเมรอนตาย
ใครเนี่ย
อะไร
พร้อมพวกมันวะ
สวัสดีจ้า
น้องเมรอนตาย น้องเมรอน หลานฉันเอง หลานฉันเอง
แค่ต้องกินอาหารให้เสร็จฉันสามารถออกไปได้
ฉันต้องกินอะไรอีกอะ
ไปกินอาหาร
ล้างจานไม่ใช่กินอาหาร โอ๊ยประสาท
อืม
แล้วใครวางถังขยะเอาไว้เนี่ย เราต้องล้างจานอีกนะ เราต้องรักษาเราต้องรักษาความสะอาด
ล้าง จานตลอดทุกวี่ทุกวันเลย
เราต้องรักษาความสะอาด แล้วไงต่อ อุ้ย อ้าว
โอ้
ไหนไหนสาม
วิ่งวนแน่เลย
วิ่งวนไหม อันนี้น่าจะไม่วิ่งวน เนี่ย
อันนี้
แล้วแบบ
จะเจอผีครั้งที่จริงๆแล้วนะคะทุกคน
แล้วคืออันเนี้ย
ตามมาปกติ
อันนี้เราเห็นคน
อันนี้ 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 อันนี้ใครวะ อันนี้น้องอันนี้น้องนะคะน้องอันนี้น้อง
ใครเขา คนมาเพิ่มมั้ง
สวัสดีจ้า
น้องต้องกินอะไรน้องต้องการกินอะไรหรอคะ เฮ้ยคิม
เหนื่อยใจกับเพื่อนจริงๆเลยค่ะ อย่าแย่งกันพูดสิคะ ไม่อยู่ค่ะ เข้าใจด้วยนะคะ
ไปไหนล่ะคะ
ไม่รู้ค่ะ
มันไม่รับ
โอเค เรียบร้อย รับโทรศัพท์อีกแล้วค่ะ โทรศัพท์อีกแล้ว อะไรอีกอะไรอีก นี่คือใคร
ถามอีกแล้วอันเนี้ย
เราต้องถามด้วยไงว่าเขาคือใคร เราจะไม่งั้นเราจะมาตีเขา ฉันจอดอยู่ตามถนนมาหยิบอุปกรณ์กัน
อุ่นแล้ว
อุ้ยไออุ่นยังไม่มาเลยไออุ่นมายังเนี่ย
มาแล้ว
ไออุ่น
อุ้ยไออุ่นมาทันผีพอดีเลย
ไออุ่นมาทันผีอะคราวเนี้ย
มามามาไปกันเลยค่ะแบบสับๆค่ะ
ไปกันก่อนเลย
แล้วก็ต้องให้เราหนีเข้าร้านแน่เลยเนาะ
ไปอยู่หลังระวังผีตามมานะ
คิมนำหน้าเลยเหรอคะนำหน้าเลยเหรอคะแหม
<laughs> แล้วก็ไม่มีใครไปก่อนอะ
แบง
<laughs> ไออุ่นกล้าหาญอะไรอ่ะ แล้วไงต่ออ่ะเว้ยเร็วๆไอแบ่งปันตายแล้ว
วิ่งไหนวิ่งไหนวิ่งไปไหน
เร็วๆสู้ๆนะสามคน
แอบแอบเราต้องแอบในช่องฟิต
ไปไม่ได้
เร็วๆดีรีบเปิดดิเร็วๆเจ็ดรีบกด
อยู่ไหน
ช่องฟิต
สู้ๆกันนะคนที่ยังอยู่รอดเราไม่
ช่วยเปิดหน่อย
ช่วยเปิดไม่ได้
รอด
ต้องเปิดเอง อะไรเนี่ย สิ้นสุดการแช่แข็ง ตูเจไม่ยอมกดค่ะ อ่ะแล้วเราก็ตายอยู่ดี เอาแล้วมาโผล่ที่ไหนเนี่ยสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
ลาไป บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้าวเช้าแชร์